เบื่อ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 ตัวเองมาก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 บอกอย่างไม่ต้องอายปากฉันไม่ได้อยากเกิดมาอย่างนี้ ไม่อยากเป็นไม่อยากเป็นคนหน้าตาดี จะไปไหนทีคนเซาซีจะเป็นจะตาย คนเซาซีจะเป็นจะตาย อยากขี้เหร่อยากขี้เหร่อยากขี้เหร่ฉันอยากขี้เหร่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 ฉันอยากขี้เหร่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 ฉันอยากขี้เหร่ ยาย
คิดซิคิดซิอยากกินลีโอ หรือสาโถ เป็น285แต่กีล่ะ อะไรดีนะวอดก้าวันละนิดอย่าคิดนาน หรือซุ้มยาดองปากซอยบาร์
ทานโทษนะ มองหน้านี่หมายความว่าไง อยากมีเรื่องกับพี่เหรอ มีเรื่องไม่มีเอาเส้นใหญ่แทนได้ไหมเส้นเล็กก็มีแต่วันนี้ไม่ขายยายมาทางขายก๋วยเตี๋ยวซะแล้ว โอ้โหยไม่อยากเป็นเพื่อนนุชแล้วต้องอายคน ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอเอาความรักฉันมาผูกไว้ให้ในหัวใจเธอมีแต่ฉัน ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักจะขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย โอ้ย